สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทาง ช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่สิบนะครับ เดือน มิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ พามาชมนะครับ ตู้ลำโพงของพรหมพิทักษ์นะครับ ของพรหมพิทักษ์นะครับ แผ่นดินไหวนะครับ อี โว นะครับ แผ่นดินไหว อี โว ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่ดอกนะครับ มาพร้อมดอกนะครับ ทั้งหมดอยู่สี่ใบนะครับ เป็นคู่ก็ขายนะครับ เป็นคู่ก็ขายนะครับ คู่เดียวก็ขายนะครับ แต่ใบเศษไม่ขายนะครับ คู่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น อ่าสิบแปดนิ้วของแผ่นดินไหว อี โว นะครับ ของพรหมพิทักษ์เจ้าแรกที่ผลิตคิดค้นนะครับ ของแผ่นดินไหวนะครับ เข้ามาอยู่สี่ใบนะครับ วันนี้มาพร้อมดอกนะครับ มาพร้อมดอกสเปคของแกเลยจะเป็นดอกของพร้อมดอกของทาดานะครับ เจ หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับ เหมือนกิฟนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตู้ อี โว นะครับ แผ่นดินไหวนะครับ ครับ นะครับ นี่แผ่นดินไหวนะครับ ไม้อัดแท้นะครับ ตะแกรงปั๊มหูยกขอบเหล็กนะครับอ่ามาทั้งหมดอยู่สี่ใบนะครับ สภาพสวยนะครับ ข้างบนก็จะมีรอยนิดนึงนะครับเนี่ยครับ ข้างบนนะครับคราบนะครับคราบนะครับ จะมีคราบนิดนึงนะครับ แล้วก็หูยกนะครับ ตะแกรงปั๊มนะครับพร้อมดอกนะครับเนี่ยครับ มาทั้งหมดอยู่สี่ใบนะครับ อ่าสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ ด้านหลังนะครับจะมีสเปคอนนะครับ ฝั่งละสองรูนะครับ แผ่นดินไหวนะครับ ของพรหมพิทักษ์นะครับ <coughs> นะครับ ลูกค้าทำมานะครับ ลูกค้า ซื้อมามือหนึ่งเลยนะครับแบรนด์ดอกนี้นะครับ ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งเลยนะครับ พร้อมใช้งานลูกค้าซื้อมานะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าทำมาเบ็ดเสร็จอยู่ ลูกค้าทำมาเบ็ดเสร็จอยู่ใบละ เก้าพัน นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าทำมานะครับ ลูกค้าทำมานะครับ ลูกค้าทำมาประมาณตกอยู่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมขายในราคาอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ ใบละ หกพัน บาทนะครับ ประหยัดต้นทุนไปใบละ อ่า สามพันห้าร้อย นะครับ ราคานี้เป็นราคาไม่รวมส่งนะครับ แกทำมาก็ไม่รวมส่งนะครับ แกทำมาก็ไม่รวมส่งนะครับ แล้วก็พันห้าแกไม่ได้รวมส่งนะครับ ดอกจะเป็นดอกรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ มาพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับ ดอกจะเป็นของดอกรุ่นนี้นะครับนี่ครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับสเปคของแกนะครับเนี่ยจะเป็นรุ่นนี้นะครับ เจ หนึ่งหนึ่งแปด นะครับนี่ครับเป็นแม่เหล็กสองก้อนนะครับดอกเหมือนกิฟนะครับทรงเหมือนกิฟนะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับ ตัวนะครับใหญ่นะครับตัวนี้นะครับดูดันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับดูเฮิร์ตนะครับโฮสสูงแกสูงนะครับนี่ครับตรงวัตต์ max นะครับเลยนะครับเนี่ย ดอกทาดานะครับตัวนี้แกใส่มานะครับของพรหมพิทักษ์แกใส่มาเลยนะครับสเปคแกเลยนะครับจะอยู่ที่ใบละ หกพัน นะครับห้าร้อยบาทนะครับพร้อมดอกตัวนี้เลยนะครับ อ่าลูกค้าทำมาอยู่ใบละ เก้าพันห้าร้อย ไม่รวมส่งนะครับอันนี้ผมขายใบละ หกพัน นะครับใบละ หกพัน คู่ละ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับคู่ละ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับพร้อมดอกนะครับ ครับพี่ท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับว่าจะเป็นดนตรีนะครับเปิดเพลงนะครับเล่นสดนะครับหรือจะเป็นเครื่องไฟนะครับได้หมดนะครับตัวนี้นะครับสไตล์ดุดุนะครับดุดันนะครับของอ่าแผ่นดินไหวนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นตู้ได้นะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับมี power หรือตู้ลำโพงเกี่ยวกับเครื่องเสียงก็สามารถแลกตีเทิร์นได้นะครับย้อนแสงนิดนึงนะครับเนี่ย มีอยู่สี่ใบนะครับมีอยู่สี่ใบนะครับใบละ หกพัน นะครับคู่ละ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมมีอยู่หกใบนะครับเบ็ดเสร็จนะครับผมมีอยู่หกใบนะครับ มีอยู่หกใบนะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆผมเปิดแค่สองใบนะครับลองฟังน้ำเสียง อ่ากันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับผมเปิดแค่สองใบนี้นะครับเปิดแค่สองใบนี้นะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับเสียงกลางตัวนี้นะครับเนี่ยของอ่า เอฟ จี นะครับนะครับ นะครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับสองใบนะครับได้สไตล์นะครับแน่นๆนะครับนะครับ นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับเสียงดีนะครับกำลังแทบไม่ได้เร่งเยอะนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ สองใบนะครับ เปิดแค่สองใบนี้นะครับสองใบนี้ไม่ได้ต่อนะครับ เปิดแค่สองใบนี้นะครับใบละหกพันนะครับ น้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับ นะครับชัดๆนะครับ เสียงดีนะครับชัดๆนะครับ ของอ่าแผ่นดินไหวนะครับ พร้อมใช้งานนะครับจะอยู่ที่นะครับใบละ หกพัน นะครับ สนใจต้องเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับใบละ หกพัน คู่ละ หมื่นสองพัน นะครับ มีทั้งหมดอยู่หกใบนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อเป็นคู่ได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ คู่ละ คู่ละ หมื่นสองพัน นะครับใบละ หกพัน พร้อมดอกนะครับทารา เจ หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ สเปคของ อี โว แผ่นดินไหวเลยนะครับแรงๆนะครับ ของแกคิดค้นนะครับ เสียงดีนะครับเจ้านี้นะครับ เป็นเจ้าแรกที่ผลิต ตู้นะครับขึ้นมานะครับ ของแผ่นดินไหวเจ้าแรกเลยนะครับ เจ้านี้นะครับ จบแน่นอนนะครับ ใครที่ไปใช้งานนะครับ รับประกันแน่นอนนะครับใบละ หกพัน นะครับ เจ็บแต่จบแน่นอนนะครับ สเปคแกตัวนี้จะเป็นสเปคตัวท็อปเลยนะครับ ตัวท็อปนะครับ สเปคของแกตัวนี้จะเป็นสเปคสเปคตัวท็อปนะครับ มือหนึ่งใบละเก้าพันห้านะครับ ตัวนี้ผมคิดมือสองใบละหกพันนะครับ ประหยัดต้นทุนไป สี่ใบนี้ก็หมื่นสี่นะครับใบละสามพันห้าคู่ละเจ็ดพันประหยัดต้นทุนไปมือหนึ่งกับมือสองก็ เจ็ดพันบาทนะครับ ตัวนี้ใช้งานน้อยนะครับ จอดอย่างเดียวนะครับ จอดอย่างเดียวนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม ใบละหกพันบาทนะครับผม สวัสดีครับ